สวัสดีครับผมไบร์ท Product Genius จาก BMW Barcelona Motor นะครับผม
สวัสดีค่ะ มาจี้ค่ะ ที่ปรึกษาการขายจาก BMW Barcelona Motor ค่ะ วันนี้เราอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่
ครับ
สี่สิบสามนะที่
อ่า
Impact เมืองทองธานีค่ะ Challenger หนึ่งถึงสาม ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์ในงานเนี่ยมี BMW หลายรุ่นมากครับ อย่างเช่น BMW ไอ สี่
อืม
Series สี่ Convertible เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ และ เอ็กซ์ สี่ แอล ซี ไอ นะครับ รวมไปถึงรถรุ่นอื่นๆ อย่างเช่น เอ็กซ์ หก และก็ เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นใหม่
แล้วเรายังมีตัวโชว์ของโซน จี เค แอล นะคะ รวมทั้งรถที่ใส่ชุดแต่ง M Performance มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ
ครับผมแล้วก็ลูกค้าที่มาชมรถที่งาน BMW เนี่ยบอกเลยว่าครบและก็จุใจมากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่ เอ็กซ์ เจ็ด คันแรกกันเลยไปกัน
โอเคค่ะ
สำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แรงนะครับ
อืม
แรงม้าคันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ม้า แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร และที่สำคัญเป็นแบบ Mild Hybrid Mild Hybrid เนี่ยสามารถช่วยให้รถเนี่ยในการ Start Stop เนี่ยได้ smooth
อ
แล้วก็เร่งทืรงเร่งแซงบอกเลยว่า
ม
smooth มากครับผมแน่นอนครับกระจังหน้าสไตล์คู่ที่มาตามสไตล์ BMW อันใหญ่เลย แล้วก็นี่ครับมาจี้
ไฟหน้าเป็น laser light ใช่ไหมคะอืม
สีฟ้านี่สีฟ้านี่แปลว่า อะไร ถูกต้องเลยไฟหน้าเป็น laser light สำหรับคันนี้เป็นชุดแต่งแบบ M Sport รอบคันเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็ตัดกับชุดโครเมียมรอบคันบอกเลยว่าสวยงามแล้วก็บ่งบอกถึงความหรูหราแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าเนาะไปล้อแม็กคันนี้จะอยู่ที่
อืม ไปดูจ้าไปไปอืม
ยี่สิบสอง นิ้วนะครับมาพร้อมกับชุดเบรกที่เป็นตัว M Sport แรงมาเยอะแต่ก็ต้องเบรกอยู่ด้วย
คุณแอลปลอดภัย
แน่นอนครับผมดูด้านในดีกว่า
อ่า
ด้านในเป็นยังไง
เอ็กซ์ เจ็ด ภายในของเรามีอะไรพิเศษคะไบร์ท
อ่าแน่นอนครับที่มาจี้นั่งอยู่ตัวเบาะเบาะเลยว่าเบาะนี้เป็นเบาะที่พิเศษมากเป็นเบาะเมริโนที่ให้ความนุ่มแล้วก็ความสบายเนี่ยเห็นไหมลองลูบดูมันจะมีความนุ่มความเนียนของตัวเบาะ
อืม อืม อ๋อ อืม ใช่
นะครับถัดมานี่คอนโซลหน้าจอหน้าจอยาวครับจอใหญ่มากบอกเลยว่ารองรับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายหมดเลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมองขึ้นมาครับมองขึ้นมาข้างบนหลังคาพาโนรามาซันรูฟเป็นแบบ Sky Lounge ด้วยเราจะเห็นจุดตรงนี้มันจะเป็นไฟแน่นอนครับผมมาจี้เห็นอะไรอีกสักอย่างไหมหน้ารถหน้ารถ
อ่ะลำโพ
อ่าลำโพงอันนี้อันนี้ของแบรนด์อะไรครับ
ง Bowers and Wilkins ค่ะ
อ่าบอกเลยว่าเสียงเนี่ยเพราะมากภายในเนี่ยเราก็ยิงประมาณนี้แล้วเราอยากพาไปดูด้านท้ายกันด้านท้ายเนี่ยว่ามันจะกว้างขนาดไหนไปดูด้านหลังกัน
อืม อ่ะป่ะ
ไปครับผม อ่า มาจี้ครับ
โอ้โฮ
บอกเลยว่าเอ็กซ์ เจ็ด ด้านท้ายเนี่ยก็ไม่แพ้ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบใหญ่แล้วใช่ไหม
อา
เราก็ยังเห็นคำว่า เอ็กซ์ เจ็ด ตรงนี้อยู่ และก็ตามด้วยคำว่า X-Drive
xDrive สี่สิบดี
สี่สิบ ดี พับเบาะ ราบได้หมดเลย ราบได้หมดเลย
ลากได้หมดเลย สอง ตอนเลยใช่ไหม?
ใช่แล้วเราไม่ต้องพับข้างหน้าด้วยนะ เรากดแค่ตรงนี้
อืมเรากดจากข้างหลัง
แม็กมาลูกกระเป๋า รอแป๊บหนึ่งให้ระบบมันทำงานก่อน มันจะทำการพับพับพับไปเรื่อยๆถูกต้อง
เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าทั้งคันใช่ไหม?
ถูก
กว้างมากเลยค่ะ
กว้างไหม
กว้างมาก
แล้วก็เรียบราบไปเลยครับผมตรงนี้ และนี่ก็คือ บีเอ็ม
เอ็กซ์เจ็ด
ดับเบิลยูเอ็กซ์ เจ็ด นะครับก็บอกเลยว่า
ของเรา
ออปชัน แล้วก็เรื่องของอ่าฟังก์ชันภายในเนี่ยครบครันมากๆ
ใช่
แล้วก็เครื่องยนต์นี้หายห่วงแน่นอนครับ ขับสนุกแน่นอนครับผม และข้อเสนอสุดพิเศษในงานนี้เป็นไงบ้างครับมาจี้
รับฟรีนาฬิกา Garmin Smart Watch Venu สอง เอส สำหรับลูกค้าที่จองตระกูล X Series ทุกรุ่นค่ะ
อ่า
พร้อมกับดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประกันภัยชั้นหนึ่งนานสูงสุด สามปี
อ่าฮะ
แล้วก็โปรโมชั่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น BMW เอ็กซ์ วัน ด้วยการผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อม
อืม
บี เอส ไอ สิบ ปี และรับประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี สำหรับ BMW Series เจ็ด นะคะ แคมเปญสุดๆของเราเลยคือผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อีกทั้งยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปี และ บี เอส ไอ นานถึง ห้า ปีค่ะ พร้อมกับรับบัตรน้ำมันเพิ่มอีกมูลค่า สองหมื่น บาท พร้อมข้อเสนออีกมากมายในงานได้เลยค่ะ
สำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้เนี่ยมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาจนถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับ ณ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี
สำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นพิเศษมากมายนี้นะคะ สามารถติดต่อเราสองคนได้เลยเนาะพร้อมที่ปรึกษาการขายจาก
ครับผม
BMW Barcelona ได้ที่บูธ BMW ได้เลยค่ะ
ครับ อย่าลืมมาพบกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ